มันเล่นยังไงอันเนี้ย ต้องเข้าไปอีกเหรอโอ้นี่เปิด เอฟ พี เอส แบบเรียลไทม์ได้นะครับ โหมด จี ที นะครับ มีโหมด จี ที มาให้นะครับ เปิดเลยโอ้
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันมานะครับ ซื้อมือถือยังไงนะครับ ให้ได้ราคาถูกๆนะ ผมก็ซื้อในวันโปรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาติดตามโปรได้ที่เพจนี้ หรือว่าเพจนี้ หรือว่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ
มาครับ วันนี้ realme gt neo ห้า se มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ผมรอเนี่ยประมาณ สิบ วันนะครับ ราคาเนี่ยที่ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับเป็นแรม สิบสอง จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ แกะดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆเนี่ยจะมีถุงหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะ แต่ผมแกะออกไปแล้วนะครับ อ่ะ ปาดเลยค่อยๆปาดนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกันกระแทกนะ อืม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับที่ได้มา นี่กล่องโคตรสวย realme gt neo 5 se นะครับ กล่องมีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าส่งมาไกลนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น realme ตรงนี้จะเขียนว่า gt neo 5 se นะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นกลุ่ม Community นะครับ ผมลองแกะดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น ROM global นะครับผมแกะเรียบร้อยนะครับ นี่ปึ๊บ มาแกะดูข้างในกันปึ๊บแน่นมากอืมนี่ครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ เปิดออกมาปึ๊บ เราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะ อ่ะ เอาออกมาอีกปึ๊บปึ๊บโอ้ย ออกมาทีเดียวหมดเลยนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับผมที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีขาวนะ นี่ครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ รองรับ หนึ่งร้อย วัตต์ นี่ครับ เป็นหัวชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ ผมจับดูเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ อืม เป็น Type A นะครับ แล้วก็ขาเป็นขาแบนนะ ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับ มีอะไรบ้าง แกะยังไงอะนี่ครับ แกะตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็ อ่า จะเป็นเคสนะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ ปึ๊บ นี่ เป็นเคสซิลิโคนอย่างนี้นะอ่า ตรงนี้ก็เขียนว่า realme นะครับ คุณภาพก็กลางๆนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ จะเป็น อ่า ยาวๆอย่างนี้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นพวกคู่มือนะครับต่างๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมคุยกับร้านแล้วนะครับ ว่าถ้ามันเสียเนี่ย เราก็ส่งไปให้ร้านได้นะครับ ที่จีน ร้านก็จะทำการเคลมให้นะครับ เข้าศูนย์ให้นะ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเราต้องเป็นคนออกเองนะครับ ก็เปิดมาปึ๊บแน่น นี่ครับ อืม มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ข้างหลังนี่จะเป็นแบบคล้ายๆหนังนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ มาเหมือนเดิมครับ เราก็ลอกอันนี้ออกเลย นี่ แล้วผมก็จะเอาไปแปะไว้ที่กล่องแล้วกันนะครับ นี่ผมแปะไว้ที่นี่นะ นี่ครับตัวเครื่อง โอ้ สวยเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูตรงโมดูลกล้อง เท่มาก เปิดเครื่องเลย อ่ะ มาแล้วครับ Realme นี่ครับผมมาแล้ว เราก็เปิดเครื่องเลย มีภาษาไทยมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ เพราะว่าร้านทำมาให้เลยนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดตรงนี้ก่อนเลย มาเปิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กันนะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นอันนี้แบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้แบบมาตรฐานก็คือ หกสิบ อันนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ สามารถเลือกแอปได้นะครับ ว่าจะเอากี่เฮิร์ตซ์ ใช่ปะอ่า ใช่ด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ สามารถ setting ได้เลยนะครับว่าแอปไหนเนี่ยเราจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะ นี่ YouTube เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ไหม นี่เลือกไปเลย ปึ๊บ แต่ว่ามันก็จะกินแบตมากขึ้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลองกล้องหน่อย เป็นยังไง โอเค ยอมรับ อนุญาตไป โอ้ กล้องชัดมาก อ่ะ ผมถ่ายให้ดู แบบ แบบกดๆไปเลยนะ แล้วก็เอาเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ปึ๊บ อุ้ย นี่ โอ้ ดูดิ ในกล้องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นหน้าจอมันกระพริบนะ แต่จริงๆมันไม่ได้กระพริบนะครับ มันเป็นที่กล้องนะครับ รูปภาพที่ถ่ายออกมานี่ก็คือใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่าสเปคให้ฟังกันนะครับ ว่าสเปคตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เป็นแบบ OLED มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็สามารถเร่งแสงหน้าจอได้สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย nit ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ก็เป็นความละเอียดที่ชัดมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง นะครับ สี่ นาโนเมตร ตัวนี้ แล้วก็ จี พี ยู นะครับเป็น Adreno เจ็ดสองห้า นะครับ แรมที่ใช้นะครับเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็ ROM ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ มีไฟแฟลชมาให้ แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ มีลำโพงคู่มาให้ด้วยนะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีช่องหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะ Wi-Fi เนี่ยยังเป็น Wi-Fi ห้า อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ Wi-Fi หก นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง รองรับ เอ็น เอฟ ซี แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปค realme gt neo 5 se ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเล่นหน่อยละกันนะครับ มาเพิ่มลายนิ้วมือกันก่อนเลยนะ มาที่ความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้การรักษาความปลอดภัยนะครับ นี่ครับจะมีลายนิ้วมือนะ ก็คือสามารถสแกนนิ้วบนจอได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มรหัสลงไปก่อนนะ อ่ะ เมื่อป้อนแล้วนะครับ นี่ก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็กดตกลง นี่สแกนนิ้วใต้จอนะครับ นี่อันนี้ดีมากๆ แต่ผมว่าตำแหน่งสแกนเนี่ยมันอยู่ต่ำไปนิดนึงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดก็ลงทะเบียนเรียบร้อยนะ ลองสแกนนิ้วใต้จอดูนะครับ เร็วไหมนี่ ขึ้นเป็นลายนิ้วมืออย่างนี้เลยปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ อ่ะ เอาใหม่ เหมือนว่าเวลาเราปิดหน้าจอแล้วเราจะสแกนเนี่ย เรายังจะสแกนไม่ได้นะ ต้องรอให้สัญลักษณ์ตรงนี้มันขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะสแกนติดเนี่ย อย่างเงี้ยจะไม่ได้นะ อ่า นี่ ปึ๊บ รอให้มันขึ้นแล้วค่อยสแกนนะครับ สแกนนิ้วเนี่ยก็ถือว่าเร็วเลยนะ แล้วก็ realme gt neo 5 se ตัวนี้นะครับ รองรับ ห้าจี ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ซิมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง จะรองรับได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู อ่ะ ผมก็ถอดซิมแล้วนะ มาดูถาดใส่ซิมกันนะครับ ปึ๊บ นี่ เด้งออกมาแล้ว นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆนะ อ่ะ ก็จะเป็นซิมหนึ่งกับซิมสองนะครับ เป็นแบบ ใส่บนล่างนะ โอเค ผมก็จะใส่เข้าไปเลย เหมือน ห้าจี ทำไมไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองอีกซิมหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ครับ สัญญาณ ห้าจี ก็ขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ผมถอดซิมสลับกับ Poco เอฟ ห้า นะครับ ก็คือลองเช็คดูนะครับ ว่ามันจะรองรับ ห้าจี เลยไหมนะ ก็คือร้านทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รองรับ ห้าจี นะครับ คือซิม เอ ไอ เอส เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยมันเป็น สี่จี บวกนะ แต่ซิม ทรู เนี่ยขึ้นเป็น ห้าจี นะครับ ก็ใช้งาน ห้าจี ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ปิดไว้ก่อนนะครับ พอดีซิมนี้เป็นซิมเติมเงินเนาะ ตรงนี้ก็ยังเป็นรหัสของร้านอยู่นะ ก็ทักไปขอรหัสปลดล็อกออกได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังกดออกจากระบบไม่ได้นะครับ ก็ให้ทักไปทางร้านที่เพื่อนๆซื้อนะ แล้วก็ขอรหัสนะครับ ปลดล็อกเอา มันก็จะออกจากระบบให้นะครับ อันแรกเลยนะครับ มาดูอัปเดตกันหน่อยนะครับ คือผมได้ยินข่าวมานะว่ามันอัปเดตแล้วเนี่ยกล้องมันอัด สี่เค หกสิบ เฟรมได้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับเป็น Realme สี่จุดศูนย์ นะครับ Android สิบสาม นะครับ ลองเล่นดู ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นออกเลย นี่ปะ นี่ Android สิบสาม นะครับผม แล้วก็แบตนะครับ ห้าพัน ตรงตามสเปคเลยนะครับ อันนี้เป็นชื่อรุ่นของ Realme นะ ผม search เลยนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ ดูซิ มีการอัปเดตไหม ยังไม่มีนะครับ อ่ะ มาดูกล้องกันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ เป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลมาให้นะ นี่ตรงนี้ครับ เวลาเราถ่ายเนี่ย เราจะซูมเข้าไปได้เยอะนะครับ ภาพมันจะชัดมากๆ ซูมแล้วภาพมันจะไม่แตกนะ อ่ะ ถ่ายเรียบร้อยนะครับ ก็แสงในจออาจจะจ้าไปสักนิดนึง นี่ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ มาดูโหมดนะครับ มีโหมดอะไรบ้าง โหมด Pro โหมด Pro นี่ก็คือปรับ ไอ เอส โอ ได้นะครับ ปรับอันนี้น่าจะเป็น Speed Shutter นะครับ นี่ปรับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นรูรับแสงนะครับผม นี่เป็นโฟกัสนะครับ โหมด Pro นี่ก็มีให้เล่นเยอะนะครับ โหมดพาโนนะครับ โหมดภาพยนตร์ มีกล้องจุลทรรศน์มาให้ด้วยนะเฮ้ย ดูดิ มีโหมดกล้องจุลทรรศน์มาให้ด้วยนะครับ มาลองดูหน่อย โอ้โห มาครับ เดี๋ยวผมถ่ายซิมให้ดูนะครับ ต้องเป็นคูณสี่สิบป่ะ มันเล่นยังไงอันเนี้ย ต้องเข้าไปอีกเหรอ โอ้ อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ยกล้องจุลทรรศน์นะครับ ดูดิหูเลยอะเป็นยังไงอะเรียกว่าอะไรอะร่องมันเหรอของซิมอะดูดิ อ่ะผมถ่ายให้ดูนะ ดูดิ เห็นเป็นร่องอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับอันนี้คือเป็นมือนะ มันต้องเอามาใกล้แบบใกล้มากๆนะครับนี่ครับที่ผมเคยเห็นนะครับใน TikTok เนี่ยอ่ารุ่น Oppo มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ใช้ส่องในแบงค์นะครับมันจะเห็นเป็นตัวเลขนะลองดูนะครับอันนี้แบงค์ส่องเข้าไปมันจะเห็นตัวโอ้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยอ่ะผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ ผมอันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะ เนี่ย อ่า เนี่ยต้องเอาวางให้โดนระยะมันนะครับชัดมากอันนี้คือมือผมสั่นนะครับมันเลยสั่นเนี่ยครับ ดูดิ อ่ะอันนี้คือผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะมันต่างจาก macro ธรรมดาไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับในสเปคบางเว็บเขียนว่า macro scope นะครับเป็น ระบบสแกนข้อความนะครับก็ปกตินะครับเอาไว้ถ่ายพวกตัวหนังสือได้นะครับมันก็จะสแกนให้เลยนะนี่ครับก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดหลักนะครับที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับกล้องหน้ามาแล้วครับก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับโหมดเหมือนโหมดที่เราเล่นไว้เลยนะแต่ถ้าเป็นแบบลากไปโหมดกล้องหลังนี่ก็มันก็จะสลับไปกล้องหลังเลยนะครับกล้องหน้านะครับนี่อุ้ยเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ตรงกล้องเลยนะนี่ดูกดเข้าไปไหมเนี่ย มีเอฟเฟกต์หมุนตรงกล้องด้านบนด้วยนะครับโหมดกล้องหน้านะครับก็จะมีพวกเป็น retouch นะครับฟิลเตอร์ต่างๆนะครับมาให้ดู มีจมูกมีคางอะไรมาให้ด้วยนะเนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับที่ลองเล่นไปนะแล้วก็มาดูการตั้งค่ากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะ การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีอันนี้รูปพื้นหลังนะครับผมนี่ครับแบบเคลื่อนไหวก็มีนะเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวยังไงอะ ลองดูซิอู้อย่างนี้เลยเหรออันนี้น่าจะเป็นตอนปลดล็อกป่ะหรือว่ามันจะเคลื่อนไหวตลอดปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อ้าวหมดแล้วเหรอ น่าจะมีแค่นี้นะครับลองอีกสักอันนึงนะครับ อ่านี่เลย ใช้เรียบร้อย ปึ๊บ ลองสแกนดู นี่ อ่ะอันนี้จะนานหน่อยนะเมื่อกี้ทำไมมันหยุด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาครับนี่ always on display นะครับต้องอันนี้ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเหรอเนี่ยเปิดตลอดก่อนนะครับอ่ะเปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มอะไรต่างๆได้นะครับ Spotify ก็มีให้แต่ต้องติดตั้งแอปนะลองไปในนี้กันนะครับนี่ มีอะไรเนี่ย อ่ะกดใช้ไปเลย นี่ครับมาแล้วปลดล็อก ยี่สิบสอง ครั้งคืออะไรเนี่ยมีจำนวนบอกได้เหรอเท่ดีนะครับ Always on Display นะครับเดี๋ยวมาพูดเต็มๆในรีวิวกันนะครับอยากให้ test เกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอันนี้เป็น Dark Mode นะนี่โทนสีหน้าจอนะครับโทนอุ่นกับเริ่มต้นกับโทนเย็นนะครับ แบตเตอรี่ดูซิมีอะไรให้เล่นไหมไม่มีนะครับนี่ โหมด จี ที นะครับมีโหมด จี ที มาให้นะครับเปิดเลย อู้ มอเตอร์สั่นดีมากนะครับเมื่อกี้ เครื่องนี้มีโหมด จี ที มาให้นะครับ เพราะว่าเน้นเกมเลยนะครับ เครื่องนี้ อันนี้โหมดอัจฉริยะนะครับ สุขภาพแบต มีสุขภาพแบตให้ดูด้วยเหรอ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โหลดอย่างรวดเร็ว ถึงจะเป็น Wi-Fi ห้า แต่ก็เร็วอยู่นะ เมื่อกี้มันเปิดโหมดเกมมาให้เลยนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ โหมดเกม อนุญาตไป เปิด เปิดทุกอย่าง นี่ อาร์ โอ วี มาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นี่เป็นโหมดโฟกัสป่ะ อ่า เข้าไปดูในเกมกัน นี่ครับ ปัดมันออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ ออกไงอ่ะ นี่ครับมาแล้วนะครับ โหมดเกมของ realme gt neo ห้า se นะครับ ก็โหมด จี ที โหมดสมดุล โหมดพลังงานต่ำนะครับ ก็จะใช้แบตที่สูงขึ้นนะครับ ความร้อนก็จะมากขึ้นเช่นกันนะครับ เราต้องกดออกกันนะครับ ผมไม่เปิดดีกว่านะ โหมดโฟกัสเนี่ย มันลากออกมาไม่ได้นะ การอัดหน้าจอนะครับ มีมาให้ ระบบเปลี่ยนเสียง เกมนี้ไม่รองรับระบบเปลี่ยนเสียง สถานะระบบ นี่เปิด เอฟ พี เอส แบบเรียลไทม์ได้นะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยมาอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ไม่ได้อยู่ฝั่งด้านขวานะ ตรงนี้ครับเปิดสุดนี่ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต้องโหลดทรัพยากร ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับโหมดเกม realme gt neo 5 se นะครับ ชื่อยาวมากนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวลองชาร์จแบตให้ดูกันสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นขาแบนอย่างนี้นะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ผมเสียบที่อะแดปเตอร์แล้ว ลองชาร์จดูนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์ อ่ะ ลืมเปิดครับผม ไฟยังไม่เข้า ปึ๊บ นี่ SuperVOOC หนึ่งร้อย วัตต์ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อยากให้ผมทำอะไรกับเครื่องนี้เนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากสั่งซื้อเครื่องนี้นะครับ ผมแปะร้านที่ผมซื้อไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ ใครสะดวกแอปไหนก็ไปแอปนั้นก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแกะกล่อง Preview realme gt neo 5 se นะครับ อยากให้ผม test เกมอะไร อยากให้ผมไปลองกล้องอะไรแบบไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์มานะครับ ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วครับ